สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้วันจันทร์เนาะจ้ะเนาะ เอ่อมีพัสดุมาส่งอีกแล้วจ้ะเนาะจ้ะเนาะ พ่อไม่รู้นะจ๊ะเนาะว่าคืออะไร โอ้ย หนักอยู่จ้ะอันนี้ ดูนี่ทุกคน เนาะจ้ะเนาะ กล่องใหญ่มากเลยจ้ะดู แฟนเขาสั่งมาให้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาแกะกันเลยเนาะจ้ะเนาะพ่อไม่รู้จ้ะว่าคืออะไรแต่ลองมาแกะดูเนาะจ้ะเนาะ แกะแบบนี้ละจ้ะ ปิดมาแน่นมากเลยจ้ะทุกคน เขาเขียนบอกไว้ด้วยนะจ๊ะเนาะว่าระวังของจะแตกนะจ๊ะเนาะ อะไร อะไรโอ้หนัก ทุกคน หนักมากเลยจ้ะ ให้ดูจ้ะทุกคน นี่จ้ะ ดู เขาสั่งอันนี้มาให้พรจ้ะ น่าจะเป็นเอ่อ เตาทำความร้อนนะจ๊ะเนาะ เวลาทำกับข้าวนะจ๊ะ เราเอามาวางบนโต๊ะนะจ๊ะเนาะเพราะว่าถ้าทำกับข้าวแล้วกับข้าวจะเย็นเร็วเนาะจ๊ะเนาะนี่จ้ะ เขาอาจจะ สั่งมาให้พร นักจ้ะ มาดูกันเลย กล่องอยู่ในกล่อง มันอยู่ในกล่องอีกนะจ๊ะเนาะ โอ๊ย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  ชิ้นที่หนึ่ง ไม่รู้ว่าคืออะไรนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะเขาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นคู่มือเขาเนาะจ้ะเนาะ มันหนักจ้ะ หนักมาก ดึงออกยากด้วยจ้ะทุกคน ได้รับสองของสองอย่างแล้วจ้ะอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้นะจ๊ะเนาะ โอ้ย ใหญ่มากเลยจ้ะทุกคน เขาหนักด้วยนะจ๊ะเนาะ เนี่ยจ้ะทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะจ๊ะเนาะ เครื่องเขาจะหนักอยู่เนาะจ๊ะเนาะ โอ้ย พอจะยกยาก ดูนี่จ้ะทุกคน เขาก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะเนาะ แผ่นทำความร้อนนะจ๊ะเวลาทำเวลาทำเอ่อ กับข้าวนะจ๊ะเนาะเราก็เอามาวางบนโต๊ะนะจ๊ะ เนาะ เขาก็สรรหาสั่งมาให้พรเนาะจ๊ะเนาะ เขาอยากได้เองหรือเปล่าเนาะจ๊ะเนาะพรก็ไม่รู้จ้ะ ต้องดูกันอีกแล้วจ้ะว่าเนาะจ๊ะเนาะ จะทำยังไง มีความเซอร์ไพรส์ดีแท้ๆจ้ะ เราสั่งก็ไม่บอกเราด้วยเนาะจ๊ะเนาะว่าสั่งอะไรมาเนาะจ๊ะเนาะ ก็ต้องมาเปิดเองแบบนี้แหละจ้ะ เวลาลูกหลานมาบ้านนะจ๊ะพรทำกับบางทีพรทำกับข้าวหลายอย่างเนาะจ๊ะเนาะ ทำกับข้าวหลายอย่างเราเขาจะเย็นเร็วเนาะจ๊ะเนาะทำของทำอาหารขึ้นโต๊ะไม่หมดอย่างเงี้ยจ้ะมันก็จะเย็นเร็วเนาะจ๊ะเนาะ ช่วงนี้สั่งของให้พรบ่อยเนาะจ๊ะเนาะดู ครั้งก่อนมันก็เป็นเอ่อ ที่เอ่อ ซีล สูญญากาศเนาะจ๊ะเนาะซีลซีลอาหารนะจ๊ะ เนาะจ๊ะเนาะเครื่องแพ็คอาหารนะจ๊ะที่เขาเรียกเอ่อ ซีลสูญญากาศเนาะจ๊ะเนาะซีลสูญญากาศจ้ะ เขาก็จะได้ให้พรเนาะจ๊ะเนาะแต่พรยังไม่ได้ลองเลยจ้ะ พรยังไม่ได้ลองเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวก็จะลอง ลอง แพ็คดูนะจ๊ะเนาะลองทำดูจ้ะ อันนี้ก็เพิ่งมาส่งนะจ๊ะเนาะมาส่งวันนี้จ้ะ ก็จะประมาณนี้ เนาะจ้ะเขาก็แพ็คดีอยู่เนาะจ้ะเนาะ แพ็คมาให้ดีจ้ะ ของยี่ห้อนี้ก็จะโอเคอยู่นะจ๊ะเนาะนี่จ้ะ เนาะ โอเคอยู่จ้ะ ก็อยากจะให้ทุกคนดูอีกแหละจ้ะว่าเขาสั่งอะไรมาให้พรเนาะจ้ะเนาะ สั่งบางครั้งก็ไม่บอกนะจ๊ะเนาะไม่บอกว่าสั่งอะไรมาแกจะบอกว่ามีเอ่อพัสดุมานะจ๊ะเนาะรอรับเขาก็จะพูดแค่นี้เนาะจ๊ะเนาะ ก็ไม่บอกว่ามันคืออะไรเนาะจ๊ะเนาะ คึมๆจ้ะทุกวันก็ร้อนร้อนร้อนตับแตกจ้ะร้อนร้อนจนหาที่อยู่ไม่เจอเนาะจ๊ะเนาะ ร้อนมันไม่เหมือนร้อนบ้านเราเนาะจ๊ะเนาะ มันร้อนยังไงบอกไม่ถูกบางทีหายใจไม่ออกจะร้อนมากหลายก็เนาะจ๊ะเนาะพรก็ชอบอากาศร้อนเนาะจ๊ะเนาะแต่ว่าบางครั้งก็ เหมือนแบบ หายใจไม่ออกอะจ้ะเนาะ พรต้องขอโทษด้วยเนาะจ๊ะเนาะบางทีอะพรอาจจะพูดแบบเสียงแบบเอ่อสั่นๆเนาะจ๊ะเนาะเสียงแบบเหนื่อยๆนะจ๊ะ บางทีแบบ หายใจไม่ค่อยสะดวกเนาะจ๊ะเนาะ หายใจไม่ค่อยสะดวกก็จะพูด พูดแบบเหนื่อยๆนะจ๊ะเนาะคลิปนี้พรก็ไม่มีอะไรมากเนาะจ๊ะเนาะก็วันนี้ก็เลยจะเอามาให้ดูอีกแล้วจ้ะวันนี้ก็มีพัสดุมาเนาะจ๊ะเนาะ มานี่เนาะจ๊ะเนาะ กล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้จ้ะเนาะ ข้างหลังเขาก็จะมีเนาะ ถึงว่าเขาเขียนบอกมาว่าเอ่อ ระวังระวังแตกเนาะจ๊ะเนาะระวังของแตกอันนี้มีบิลจ้ะ เขาสั่งวันที่สิบแปดจ้ะวันนี้มาถึงแล้วจ้ะเนาะ วันนี้วันที่เท่าไรแล้วไม่รู้ <laughs> จำวันเดือนปีไม่ได้อีกแล้วจ้ะ เดี๋ยว คอยดูอีกแหละจ้ะว่าเขาจะทำยังไงเนาะจ้ะเนาะของวางเขาเนาะจ้ะเนาะ อาจจะเป็นของวางที่วางหม้อที่วางเอ่อ สำหรับ จานสำหรับอะไรเนาะจ้ะเนาะ ก็จะมีมาสองอันเนาะจ้ะเนาะ แบบนี้จ้ะสองอันเนาะจ้ะเนาะ วันนี้พรมานั่งกับโซฟาเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้พรก็ไม่มีอะไรมากเนาะจ้ะเนาะ ก็ อยากจะมา เอาให้ดูอีกแหละจ้ะว่ามี พัสดุมาอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ พัสดุมาส่ง ก็ไม่ได้ไม่ได้อยากจะ อวดไม่ได้อยากจะอะไรเนาะจ้ะเนาะเขาก็จะ สั่งมาให้แบบนี้แหละจ้ะเนาะจ้ะเนาะ สั่งมาแบบนี้พรก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะจ้ะเนาะว่าเขาสั่งอะไรมาให้พรเนาะจ้ะเนาะหาแต่เรื่องเสียตังค์จ้ะ คนสา เขาสั่งมาเราก็เอาเนาะจ้ะเนาะเขาก็อยากได้ด้วยแหละจ้ะคิดว่า โอเค โอเคหลายโอเค โอเคหลายโอเคแล้วนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้พรก็ฝากไว้แค่นี้เนาะจ๊ะเนาะไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พรด้วยนะจ๊ะเนาะ ก็ขอบคุณนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะจ๊ะเนาะ เอ่อพรก็ฝาก กด ไลค์กด subscribe ให้พรด้วยนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้า